มาครับวันนี้ อาหารด่วนเหมือนเดิม ไข่เจียวครับ ไข่เจียวง่ายๆ ใส่ผงนัวลงไปหน่อย พอนัวใช้ได้ ใส่แต่ผงนัวอย่างเดียวไม่ใส่อะไรอีกเลย เราจะกินกับ พริกน้ำปลาพริกขี้กาครับ เสร็จแล้วไปเจียวกันเลย น้ำมันร้อนแล้ว ใส่ไข่ลงไปเลย ตวดเลย วันนี้เป็น โอ้ย วันนี้เป็นไข่นุ่มวันนี้ไม่ใช่ไข่ฟูไม่ใช่ไข่กรอบ <laughs> หัวเชื้อไข่กรอบหมดวันนี้ ไข่นุ่มๆอร่อยอร่อย เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย มาครับใครยังไม่กินข้าวมา อร่อยอร่อยด้วยกัน นี่เลยครับ ไข่นุ่มๆกรอบๆไม่กรอบ <laughs> นุ่มอย่างเดียวไว้ไม่กรอบ ไปกินข้าวกัน มาวันนี้ เมนูง่ายๆครับ เป็นเมนูไข่เจียว แต่วันนี้ไข่เจียวไม่ใช่ไข่กรอบนะเป็นไข่นุ่มๆเลย มาครับ อร่อยอร่อยด้วยกัน อืม